16 กุมภาพันธ์นะครับ ในที่สุด สิ่งนี้ก็มาถึง ไม่บอกก็รู้ <laughs> ผมว่าทุกคน น่าจะได้ร่วมยินดีกับพวกเราไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆ เรา 1 ล้าน Subscribe ใช่ไหมครับ ก็เกิดขึ้นได้จากแรงกดของทุกๆคนจริงๆ ซึ่งมันหมายถึง แรง ความมั่นใจความ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราด้วยนะครับ อันนี้เป็นกล่อง YouTube ซึ่งแน่นอนละต้องเป็นปุ่มทองแน่นอนนะ ผมเพิ่งแกะสดๆตอนนี้เพราะว่าคิดว่าจะเปิดพร้อมกันเนี่ยคุณผู้ชมนะครับ เช้านี้ลงมาจากบ้านแล้วเห็นกล่องนี้วางอยู่ มันส่งมาจากสหรัฐอเมริกานะ มาจาก OK นะโอคลาโฮมานะ เอาอาจจะไม่ใช่ที่อยู่หลักของGoogleplex ที่ผมเคยไปเยือนนะที่ซานฟรานซิสโกนะ แต่ว่า อันนี้ก็มาจากอเมริกามาจาก YouTube โดยตรง อันนี้ผมกำลังนึกถึงนะ 11 สิงหา 2008 วันแรกที่เปิด Channel YouTube นี้ก็คือแบไต๋ใช่ไหมครับ ขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกยุคตั้งแต่ยุคแรกต้นทางนะครับ ทุกคนเลยนะครับ อาจารย์สุประเดชก็เป็นส่วนผลักดันสำคัญในการเปิด Channel นี้ คุณอ้อพรทิพย์กองชุน ผู้จัดการ Google ประเทศไทยอดีตนะ ก็ช่วยเหลือการอัปโหลดวิดีโอให้แบไต๋เนี่ยลงรายการทั้ง 2 ชั่วโมงได้นะ ในวันที่ YouTube รับแค่ 15 นาทีนะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับ เราผ่าน 1 ล้าน sub กันไปสักพัก ตอนนี้ปุ่มทองถูกส่งมาถึงพวกเราแล้ว ขอบคุณทุกคนครับ สวยจริงๆ สวยจริงๆ พิมพ์ภาษาไทยมาด้วยนะครับ Presented to แบไต๋นะครับ Passing 1 ล้าน Subscribe นะครับ นี่เห็นไหมว่า เขาน่ารักตรงนี้ เขาจะมีจดหมายมา ครั้งที่แล้วนี่ 100,000 sub ปุ่มเงินนะ เขาเขียนว่ามันเท่ากับคนในคอลอสเซียม อันนี้เขาบอกคุณทำได้แล้ว 1 ภารกิจ 1 ช่อง และอีกอย่างคือผู้ติดตาม 1 ล้านคนยินดีด้วยนะ ขอบคุณที่แปลไทยมาครั้งนี้นะครับ คุณอาจเริ่มต้นด้วยผู้ชมเพียงไม่กี่คนถูก แต่ขณะนี้พลังเสียง ความมุ่งมั่นและความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งของคุณได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายทั่วโลก และเรื่องราวคุณแชร์ก็ช่วยมอบคุณค่าให้กับชุมชนที่คุณสร้างได้เป็นอย่างมาก ขณะที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าหากัน เราภูมิใจที่จะขอมอบ Gold Creator Awards เพื่อเชิดชูความสำเร็จในการบรรลุเป้าหมายอันน่าทึ่งของคุณ ดีนะ วางไกลๆเห็นชัดกว่าถือใกล้ ตายาวซะแล้ว เอาเป็นว่าทึ่งจังเลยครับ ปลื้มปลื้มนะ น่าทึ่งของคุณโดยหวังว่าการมอบรางวัลสุดพิเศษนี้จะเป็นแรงบันดาลใจและช่วยเตือนใจคุณว่าคุณสำคัญต่อผู้ชมทั้งหลายมากเพียงใด ขอบคุณที่เตือนเรื่องนี้นะครับ เรารู้ว่าความสำเร็จครั้งนี้เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่คุณได้บรรลุ และมีเป้าหมายอื่นอีกมากมายที่รอคุณอยู่ในวันข้างหน้า คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ครีเอเตอร์ที่มีการเคลื่อนไหว ซึ่งกำลังสร้างบริษัทสื่อรุ่นใหม่ๆ ในทุกๆวัน แต่วิดีโอแต่ละรายการของคุณนับเป็นหนึ่งพลังเสียงที่จะเปลี่ยนแปลงนิยามการสร้างและการรับชมเนื้อหาของโลก เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของคุณ และขอรอดูความสำเร็จขั้นต่อไปของคุณอยู่ ขอแสดงความนับถือ ลงชื่อคุณซูซานนะฮะ คุณซูซานนามสกุลขออภัยถ้าอ่านผิดนะโวชิคลินะโวชิคลินะฮะ อันนี้อาจจะเป็นหรือนามสกุลไทยเนี่ย แต่เป็น CEO ของ YouTube นะครับ ผมไม่ได้ติดตามตำแหน่งล่าสุดของ CEO YouTube แต่ว่าคุณซูซาน CEO YouTube ส่งมาให้ดีใจมาก ๆ ลูกสาว ปุ่มทองมาหาเราแล้ววู้นี่คือ Gold Button
อะไร อ่ะ
YouTube Channel อ่ะเราได้ 1 ล้าน Subscribe ใช่ไหม เมื่อตอนต้นเดือนจำได้ไหม ต้นเดือนมกรา
แปลว่าอะไร
ก็คือเรามีคนดูติดตาม Channel แบไต๋ของเราเนี่ย เกิน 1 ล้านคนแล้วตอนนี้ YouTube ก็เลยส่งเขาเรียกว่าเป็น Gold Button นะปุ่มทองมา celebrate เรา น่าฉลองไหมลูก Present to แบไต๋ทำไมคะ อ่านสิ
For taking 1
<laughs> 1 million อะไร 1 million อะไร subscribers ใช่ไหม ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานแบไต๋ทั้งหมดโชโนลิมิตยุคใหม่ที่ทำทุกอย่างด้วยความทุ่มเทตั้งใจมี Data Analytics เราทำงานอย่างหนักเพื่อให้คุณผู้ชม คุณลูกค้าและแล้วก็สามเหลี่ยมแห่งความรับชมนี้นะครับ ได้รับประโยชน์สูงสุดจาก Channel แบไต๋นะครับ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่เป็นกำลังใจ เราตั้งมั่นสัญญาว่าจะทำ Original Content ให้มากขึ้นนะครับ วันนี้ขอบคุณทุก ๆ Advertorial ที่เข้ามา แล้วก็ทุก ๆ คุณผู้ชมที่โดนป้ายยากันไปอย่างสนุกสนานนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ